ชนไม่ได้อะคสชมันติดปัญหาอะไรฮะ
คือเราคิดว่าเงื่อนไขของคสช.เนี่ยซึ่งมันก็ไม่ตรงกับหลักการของนโยบายโฉนดชุมชนที่เราได้ดำเนินการหรือได้นำเสนอแล้วก็ดำเนินการไปบ้างแล้วนะคะคือมันมีความต่างเยอะมากซึ่งถ้าคสช.จะมีอยู่เราก็ไม่ได้ว่าแต่นโยบายโฉนดชุมชนของเราเนี่ยหรือสำนักงานโฉนดชุมชนจัดให้มีโฉนดชุมชนเนี่ยก็ควรจะเป็น ส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาเรื่องการจัดการที่ดินด้วยเช่นกันนะคะจะภายใต้คสช.แต่ว่าเรายืนยันว่าควรจะอยู่ในรูปแบบของโฉนดชุมชน นะคะภายใต้เงื่อนไขของคสช.แต่ว่านโยบายโฉนดชุมชนของเราเนี่ย เราก็ยังคงความเป็นโฉนดชุมชนไว้เพราะว่าเราถือว่า ทำเรื่องนี้มันเงื่อนไขคือการดูแลจัดการเนี่ยมันเป็นการดูแลแบบร่วมกันจัดการรักษาที่ดินร่วมกันนะคะส่วนในขั้นตอนหลายอย่างเนี่ย ที่ของคสช.ที่แหม่มพูดไปแล้วเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องทางกฎหมายเยอะมากพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยที่จัดให้มีแต่ว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องขออนุญาตไปยังผู้ว่าในพื้นที่นั้นๆซึ่งเป็นการพบยากมากเหมือนที่เราเคยได้เสนอไปแล้วว่าการพบผู้ว่าเนี่ยยากกว่าการพบรัฐมนตรีหรือผอ.สำนักต่างๆซะด้วยซ้ำซึ่งข้อจำกัดในเรื่องนี้เยอะมากเราก็เลยถือว่าแล้วเงื่อนไขของหน่วยงานในพื้นที่เนี่ย จะท่าทีเยอะแล้วก็เหมือนกับเป็นอิทธิพลในถ้าพูดกันหลักการก็คือข้าราชการเนี่ย คือ ไม่ค่อยใกล้ชิดประชาชนเลยไม่งั้นเนี่ยความรู้สึกอย่างนี้มันจะไม่เกิดกับประชาชนที่มันมีความรู้สึกว่าข้าราชการในพื้นที่เนี่ยโหทำตัวเป็นเจ้านายนะคะเป็นเจ้านายเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยหลักการของเราเนี่ย มันถึงต้องเข้ามาอยู่ส่วนกลาง ในการต่อสู้หรือในการเรียกร้องให้เกิดการแก้ปัญหามันจึงมาอยู่ส่วนกลางเพราะนั้นนโยบายโฉนดชุมชนหรือการจัดให้มีโฉนดชุมชนเนี่ยเป็นทางที่เราเลือกคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีและเราก็พิสูจน์มาแล้วด้วยว่าการจัดการยกตัวอย่างคลองโยงแม่ตาแม่ ไร่ดงใช่ไหมคะ ก็ทำได้แต่ว่าอีก486ชุมชนเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าขยับไปขั้นตอนไหนซึ่งมันมี บางทีก็ทำการพิสูจน์ไปแล้วใช่ไหมพี่เดียมพิสูจน์ไปแล้ว มีการ ทำเป็นเขาเรียกอะไรจัดตั้งเป็นสหกรณ์เพื่อเป็นนิติบุคคลเพื่อจะรับมอบส่งมอบที่ดินอะไรกันทำเดินหน้าไปหมดแล้วอ่ะนำร่องเนี่ยแต่ยังไม่ได้รับการ ดำเนินการอะไรเลยแต่อย่างน้อยก็ยังคุ้มครองพื้นที่486ชุมชนนี้ได้จริง นะคะเพราะนั้นถ้าเป็นคสช.เนี่ยพี่ก็มีความกังวลว่าคนที่ไปลงทะเบียนก็จะเอาคนที่ลงทะเบียนจับมาใส่กับคนที่เขาอยู่อยู่แล้วแล้วก็ผลักคนที่คนนี้ออกอะไรแบบเราคือเราในความรู้สึกเรามันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยที่มาที่นี่เนี่ย จุดประสงค์สำคัญเลยก็คือว่า ให้นำเรื่องนี้ออกมาจากการพิจารณาของคณะกรรมการก่อน
อืม
แล้วให้เกิดการ พูดคุยกันอย่างเป็นทางการจริงๆว่า จะถึงไหนอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวันที่
อืม
12 เนี่ยท่านประวิตรก็รับปากท่านพลเอกประวิตรก็รับปากในการประชุม
อืม
พีมูฟชุดอำนวยการชุดใหญ่เมื่อวันที่
อืม
12 ใช่ไหมคะเราก็ถือโอกาสว่า ใช้ หลักการของพลเอกประวิตรเนี่ย
อืม
มาขอชะลอการนำเข้าเรื่องนี้อะค่ะ
แล้วจะยังไงต่อครับเพราะว่าโอเคเราชะลอได้แล้วแต่ว่า
ก็เดี๋
ที่ดินที่เหลือมันเหมือนต้องเข้าทางระเบียบคสชหรือว่าต้องยื่นต้องอะไรยังไง
ยวจะมีการคือทางท่านประธานบอกว่าชุดนี้จะประชุมทุกเดือน
อืม
เพราะฉะนั้น คุณก็ควรจะชะลอไว้ก่อนแล้วขอให้เอาเรื่องนี้เข้าเป็นวาระสำคัญในการประชุมชุดใหญ่ที่มีท่านประวิตรเป็นประธาน
อืม
อันนี้เราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญสำหรับพวกเราก็แล้วกัน
อืมอืมอืม
นะคะ ก็ฝากสื่อมวลชนด้วยช่วยติดตามเพราะว่า อย่างพวกเราเองบางที เราก็รู้สึกเสียใจเนอะประชุมเสร็จเนี่ยที่สปก.กับ เป็นที่เปลี่ยนมือไปสู่นายทุนได้ใช้ทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมมันกลายเป็นเอ๊ะนี่มันคืออะไรแล้วเราพวกเราซึ่งกำลังเดือดร้อนมันจะอยู่กันยังไง
อืม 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 อืม
นะคะอันนี้ก็ฝากสื่อมวลชนช่วยประสานแล้วก็ทำให้เกิดการแก้ปัญหาเราก็เข้าใจว่าทางผอ.ก็ลำบากใจเพราะก็เป็นผู้น้อยเหมือนกันนะคะก็ต้องรออย่างที่บอกแต่ว่ามันก็ขอความจริงใจว่าถ้าเกิดไม่นำเข้าเนี่ยแล้วการคุยกันมันก็จะรู้สึกดีหน่อยไม่ได้เหมือนหลอกลวงกัน
อืม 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 อืมครับ
นะคะ
ครับ
ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ขอให้ได้คุยกันให้เต็มที่ก่อนให้มันหาทางออกร่วมกันได้เต็มที่ก่อนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ว่ากันค่ะ
อืม อืมครับ